สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ สวัสดีครับผม วันนี้พบกับพ่อหอย Channel อีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้พามาแสวงแสวงบุญอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้อยู่ที่อาศรมฤาษีนะครับ อาศรมฤาษีเณรนะครับ นี่ นะครับ <laughs> เราเราต้องไม่ตกเทรนนะเราต้องไม่ตกเทรนเราต้องมานะครับ
ให้ท่านนะครับได้
เราต้องมาให้ถึงที่นะครับตอนนี้เราก็มาถึง
มากันนะครับเป็นครอบครัว
จุดหมายปลายทางเรียบร้อยนะครับเป็นเวลาประมาณแปดโมง
เพราะว่า
เดินทางมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็มาถึงแล้วนะ
มาเดิน
ไม่ไกลครับผมมาแต่เช้าๆหน่อยรถ ขับสบายมาก
ที่เรานะครับว่าท่านมา
หลงทางนิดหน่อยนะ
น้ำแดงครับ
<laughs> ไปที่ไหนไม่มีหลง
ข้างเลยนะครับ
วันนี้พบกับพ่อหอย Channel แล้วนะครับพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม อาศรมฤาษีเณรนะครับเพื่อนๆ
เพราะว่าเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยว
ก็เปิด จี พี เอส มาได้เลยนะครับเพื่อนๆเดินทางมาแป๊บเดียว
มานะครับ
ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ออกจาก ออกจากมีนบุรีมาประมาณ ชั่วโมงกว่าๆ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆ
เรียบร้อยนะครับรองเท้าไว้ก่อน
เดี๋ยวเราไปเดินชมกันนะครับเพื่อนๆไปเดินชมกัน
ผ่านได้เลยนะครับ
ก็สวยงามมากนะครับน่าทึ่งนะครับผม
เลยนะครับ เพราะว่า จะนำน้ำแดงครับบริจาคต่อไปนะครับร่วมทำบุญต่อไปนะครับสำหรับน้ำแดงนะครับ
จัดได้ น่าชมมากนะครับ น่าชมน่านี่
สิ่งของครับที่นำมาแก้บนนะครับเราไม่ต้องลากลับนะครับเอามาให้น้องนะครับ
เอ่อมา กราบสักการะ ฤาษีนะครับเพื่อนๆ
ในทางมูลนิธิช่องพลังพุทธวงศ์นะครับส่งต่อนะครับสิ่งของที่ท่านนำมานะครับ
ซึ่งอยู่ด้านหลังทางด้านนู้นนะครับองค์ใหญ่มาก อู้น นะครับโอ้ใหญ่มากๆเลย
อนุโมทนาบุญนะครับกับทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมบุญนะครับ
สวยงามมาก
ทางอาศรมฤาษีเณรเรานะครับห้ามท่านนะครับวิดีโอคอลนะครับห้ามท่านนะครับไลฟ์สดนะครับ
ทางเข้าก็จะมีพญานาคนะครับ พญานาคองค์ใหญ่ๆ
เพราะว่าป้องกันมิจฉาชีพนะครับถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอนะครับท่านท่านได้นะครับ
อยู่ด้านหน้านี้ นะครับ
สำหรับท่านที่จุดธูปมงคลนะครับ เวลาเดินออกนะครับให้เข้าถ้ำนะครับถ้ำพญาครุฑนะครับ
สวยงามมากนะครับก็จะมีน้ำแดงนะครับใครที่จะไหว้ก็มีน้ำแดง
เดินออกนะครับหน้าห้องน้ำชายนะครับ
น้ำแดงถวายนะครับ
ถ้ำพญาครุฑนะครับเดินออกด้านโน้นนะครับ
นะครับ
ไม่ต้องเดินย้อนว่าทางนี้เป็นทางเข้านะครับ
เห็นไหมครับเพื่อนๆ น้ำแดงคนเอามาไหว้
เดินออกด้านโน้นเลยนะครับสำหรับท่านที่จะเดินออกนะครับ
<laughs> โอ้ย ดูครับเพื่อนๆ
สำหรับท่านที่จุดธูปมงคลนะครับด้านหลังนะครับ
อืม
ให้เดินออกด้านโน้นเลยนะครับ เข้าถ้ำพญาครุฑนะครับโอ้
นะครับ
ห้องน้ำชายนะครับออกหน้าห้องน้ำชายนะครับเข้าถ้ำพญาครุฑนะครับ
ดูน้ำแดงครับเพื่อนน้ำแดงมาไหว้โอ้โห เยอะแยะ เยอะแยะมากมายเลย นะครับเพื่อนๆ
เชิญเลยนะครับ บูชาความให้เรียบร้อยนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ด้านนี้ก็เป็นพระพิฆเนศนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่จะมากราบไหว้พระพิฆเนศก็
การเขียนตู้นะครับจะไม่เขียนชื่อนามสกุลเรานะครับพร้อมจำนวนเงินนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
มีให้กราบไหว้ ทุกพระองค์ นะครับ กราบไหว้พระพิฆเนศเพื่อความสำเร็จนะครับเพื่อความสำเร็จสมบูรณ์ของการหน้าที่การงาน นะครับเพื่อนๆด้านด้านนี้
สำหรับตู้มงคลนะครับสิบบาทยี่สิบบาทนะครับการเกี่ยวข้องนะครับและไม่ได้ก้อนโมนะครับจุดธูปมงคล ได้ในตัวนะครับสำหรับธูปมงคลนะครับ
ตรงนี้
เชิญเลยนะครับ
อาสมฤาษีนะครับอาสมฤาษี
นะครับมาขอพรน้อง
ด้านนี้
นะครับที่มาบูชาพานนะครับ
นะครับ
พานแดงนะครับ
เป็นอาสมของฤาษีนะครับ อยู่ทางด้านนี้
ปักธูปนะครับ ธูปหมดแล้วนะครับเดินขึ้นเลยนะครับขอเท้าขึ้นก่อนนะครับ
ส่วนทางนี้ก็กำลังก่อสร้างกันนะครับเพื่อนเนี่ยกำลังก่อสร้างกันอยู่
สำหรับที่เดินทางมานะครับ
กำลังก่อสร้างกันอยู่เลยนี่ครับเพื่อน
บูชาพระเรียบร้อยนะครับถ้าเราบูชาพระ
อันนี้ไม่รู้นะครับว่าก่อสร้างหลวงพ่ออะไรนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย
ทุกด้านนะครับ
ไม่มีข้อมูลนะครับ
ถ่ายรูปนะครับถ่ายวิดีโอสั้นๆได้นะครับภาพวิดีโอคอลกับไลฟ์สดนะครับไม่ว่าทางเรานะครับป้องกันมิจฉาชีพนะครับ
เดี๋ยวเราเดินไปทางโน้น เดินไปทางโน้นเดินไปทางโน้น
ตรงนี้นะครับ การถ่ายรูปนะครับถ่ายแล้ว
เดินเดินเดินมาชมทางนี้กัน
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่ง ครับก็ขอ สวัสดีพี่ป้านาทุกท่านนะครับที่เดินทางมาถึงสถานราชบุญอาสมฤาษีเณรท่าพุทธคุณ
โอ้โห องค์ใหญ่โตมโหฬารเลยครับเพื่อนๆฤาษีองค์ใหญ่มาก
ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับผมนะ
โอ้โหใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
ใครที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับในการกราบไหว้นะครับนะ
นี่คนต้องต่อคิวนะครับ ต่อคิวขึ้นไปไหว้นะ
ก็ขอเรียนเชิญนะครับนะสถานที่ในการกราบไหว้ที่แรกก็จะเป็นด้านบนศาลาบุญเทศ
โหเดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปหน่อยนะเพื่อนๆเนาะเดินขึ้นไปหน่อย
นะกราบไหว้ขอพรขอบารมีของปู่ฤาษีบุญเทศองค์จริงยังอยู่
สำหรับคนที่มาต่อคิวไหว้ก็เยอะแยะเลย นะครับ
ด้านบนศาลาบุญเทศที่มองเห็นทางเอราวัณตรงนี้นะครับเราจะมาบูชาพานนคร
แต่ตอนนี้แดดก็ แรงมาก
เป็นที่ผมนะเป็นที่สี่ห้าก็จะนะคือมากราบไหว้ขอพรขอบารมีกันแล้วฉะนั้นก็จะเป็นที่สองนะครับที่พ่อแม่พี่น้องนะครับผมนะก็เป็นน้องผู้ชายก็เลยจะและก็คือการไหว้
โอ้ องค์บรมครูปู่ฤาษี
ก็จะเป็นปู่
นะครับ
ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็นั่งสมาธิ
พรหมเมธ
บารมีก็เราบอกกับมาอยู่โดยเดียวกันนี้ก็บอกว่า
นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับเพื่อนๆใหญ่มาก
ในการกราบไหว้ขอพรขอบารมีนะครับนะก็เป็นที่แรกด้านบนวันนี้ใครจะทำพิธีนะครับนะ
ๆโอ้โห ใหญ่มากๆเลยองค์ใหญ่มากๆเลยฤาษีปู่ฤาษี
ไม่ว่าจะเป็นการ
องค์ใหญ่ที่สุดในปฐพี
ถวายข้าวสารเป็นมีการสามต่อสำหรับวันนี้พิธีแรกนะครับผมนะแล้วก็พิธีที่สองก็จะเป็นการยกแก่ภูเขามีเดียวในโลกนะครับนะที่อยู่นี้
นะครับ แต่ตอนนี้แดดกำลังร้อนแรงนะครับเพื่อน <laughs> แปดโมงแปดโมงจะครึ่งแดดยังจะจะเที่ยงแล้วเนี่ย โอ้สุดยอด โอ้ ใหญ่โตมากครับเพื่อนเลย นี่ คนก็มากราบสักการะกันเยอะแยะเลย นะครับ กราบสักการะกันเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็สวยงามมากๆนะครับจัดแต่งได้สวยงามมากๆอืม สมาชิกหายไปไหนแล้วไม่รู้สมาชิก อืม บริเวณโดยรอบก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆนะ มีสวนแล้วก็มีรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณใหญ่ๆ นะครับเพื่อน อนาคตก็คงจะ สร้างต่อเติมไปทางด้านนู้นอีกนะอนาคต เป็นบริเวณกว้างมาก นะครับ นี่ <laughs> หามุมนี้นะ ครับผมเป็นยังไงมั่งครับเพื่อนๆ เอ่อวันนี้ได้มากราบสักการะองค์ปู่ฤาษีทางด้านหลังนะครับองค์ใหญ่ๆใหญ่จริงๆเลย นะครับสูงก็โอ้โห สี่สิบห้าสิบเมตรได้ป่ะเนี่ยนะองค์ใหญ่มากๆนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยนะครับ สวยงามมาก สวยงามมากๆนะครับเพื่อน ใครมีโอกาสอยากจะมากราบไหว้ก็เดินทางแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเอง ผมวิ่งมาเส้น บางปะอินมอเตอร์เวย์ขึ้นจากแฟชั่นแล้ววิ่ง นี่แหละ ทางด่วนมา แป๊บเดียวประมาณชั่วโมงกว่าๆเองออกจากมินบุรีมานะครับเพื่อนก็ไม่ไกล ชั่วโมงกว่าเองนะครับแป๊บเดียว อืม ก็หาโอกาสมา เอ่อกราบไหว้อยู่นะครับก็หาโอกาสได้จังหวะเวลาเหมาะสมแล้วก็ เดินทางมานะครับเพื่อน โอ้ บริเวณโดยรอบ
นะครับ
ยอดเลย
ก็
อืม น่าดูน่าชมเลยนะครับเพื่อน นี่ด้านหลังขององค์ฤาษีนะครับ องค์ปู่ฤาษี
ได้เวลา
โอ้ ใหญ่โตมโหฬารมากๆเลย นะครับ
ต่อ
ใหญ่โตมโหฬารมาก เดี๋ยวพาชม
ไหว้
โดยรอบเนาะ
เรียบร้อยครับ
โอ้ด้านหลังนี่เป็น โอ้เป็นสนามกอล์ฟป่ะเนี่ย
นะเก้าโมง
อืมด้านหลังเป็นสนามกอล์ฟป่ะ
เก้าโมงครึ่งนะครับ
เห็นมีอันนี้นะ
นี้นะสิ่งที่ดี
สนามกอล์ฟหรือว่าสวนหย่อมก็ไม่รู้
การทำพิธี
เออไม่น่าไม่น่าใช่สนามกอล์ฟหรอกนะเฮ้ย
วันนี้นะ
หรือว่าใช่
ลูก ทุกท่านที่มาถึงแล้วนะก็กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเรียบร้อยนะครับนะ
อืม
ไม่ต้องรีบครับนะเก้าโมงนะครับนะเก้าโมงนะเก้าโมงเก้าโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับให้ขึ้นมาด้านบนนะครับนะท่านใดที่มาแล้วก็ขอเรียนเชิญจ้ะนะมากราบไหว้นะตรงนี้เป็นที่แรกนะครับนะ
ตึ้ง สวยมากสวยมาก นี่ครับเพื่อนสายสิญจน์ สายสิญจน์
เป็นที่แรกนะครับที่เรามากราบไหว้นะเพราะว่าตรงนี้เป็นปู่ฤาษีองค์ใหญ่นะ
สายสิญจน์ด้วย ขอสายสิญจน์ไปบูชาดีกว่า
ครับแล้วก็
เพื่อนๆพอดีเนี่ยมันมีขาดอยู่หน่อยนึงเนี่ย
นี้การกราบไหว้นะ
เนี่ย มีขาดอยู่หน่อยนึง
ที่ทุกท่านนะไม่ว่าจะเป็นด้านล่างนะครับแล้วก็จะแนะนำ
โอ้ ขอสายสิญจน์ไป นั่นไงเห็นไหมเพื่อนๆนี่
การกราบไหว้ว่า
ผมได้สายสิญจน์มาแล้ว
นะครับ นะที่แรกนะครับมาบูชา
นะครับเพื่อนๆผมได้สายสิญจน์มาแล้ว
พานพระทองครับเพราะเป็นที่เป็นไม้มงคลที่ปู่ท่าน
อ่า สายสิญจน์มงคลสายสิญจน์มงคลฤาษี
นะชอบนะครับแล้วก็หลายท่านหลายคนบอก
นี่ครับพอดีมันมีขาดอยู่หน่อยๆ
นะปู่ชอบแล้วก็มาถวายแล้วก็ถูกหวยนะครับนะมีโชคด้วยเป็นการขอพรนะเรื่องสุขภาพนะการงานการเงินรายได้ที่นะประสบ
สายสิญจน์ นั่นมาแล้ว มงคลมาแล้วนะครับเพื่อนๆอืม
นะปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องสุขภาพหรือแม้กระทั่งการสอนที่สำคัญนะครับนะก็มาช่วย
โอ้ คนจะขึ้นมาไหว้ต้องต่อคิวกันนะครับมันต้องต่อคิวกันมานะ
เป็นที่แรกที่เรามาถึงแล้วแล้วก็นะ
ต่อคิวมา เพราะว่าไปไหว้เท่านั้นต่างคนต่างไหว้ไม่ได้ต้องต่อคิวกัน
ได้ ว่าด้านในนี้มีการทำพิธีนะครับนะ
อืม
ใครจะถวายถวายก็ได้เช่นกันเดินทางไปเลยครับไหว้อยู่แล้วครับมีไม้ถวายถวาย
อ่ะเราดูด้านบนแล้วเราไปดูด้านล่างต่อดีกว่า
ก็ปักด้านบนนะครับข้างบนนะนะครับนะตรงนั้นเป็นไม้พระป่านะครับนะแล้วก็พวงมาลัยของพี่น้องจาก
นะ อืม ดูด้านล่างก่อน สมาชิก
จะพาพาเจ้าหน้าที่เพื่อไปปักด้านล่างศาลภูมินะครับนะอยู่ด้านล่างนะครับกระถางธูปนะครับผมนะกลับมาใหม่นะครับเรียนเชิญจากทุกท่านทุกคนท่านใดที่ได้ยินเสียงก็ขอเรียนเชิญด้านบนศาลาบุญเทศนะครับนะมองขึ้นมาจะเห็นช้างเอราวัณนะครับนะตรงนี้เนาะอยู่อยู่ตรงในโดมตรงนี้เดินตรงมาเลยจ้ะนะครับด้านล่างก็จะเป็นน้องกุมารที่เห็นน้ำแดงล้อมรอบอยู่นะครับนะนะแต่ว่าเรามาขอพรต่อปู่ก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้นะเป็นปู่ฤาษีพรหมเมธองค์จริงนะครับเรียนเชิญจ้ะนะครับท่านใดที่มานะครับนะถอดรองเท้าขึ้นมาเลยจ้านะร่วมบุญกันตรงนี้นะครับพานละหนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะนะร่วมบุญกันลงชื่อให้ด้วยนะครับนะตรงนี้จะมีการ
สมาชิกอยู่นู่นสมาชิกอยู่นู่น ปู่ฤาษี โหองค์ใหญ่มากเลยเนาะฤาษีเนาะ ฤาษีองค์ใหญ่มากไปไหว้ยัง เหรอไหว้ตรงไหน
ลงชื่อนะครับเพื่อจะได้ร่วมบุญนะครับนะพานละหนึ่งร้อยลงชื่อหนึ่งพานนะครับร่วมสร้างฐานปู่ฤาษีพรหมเมธ
เหรอ ไหนไปดูหน่อยดิ ไป ไปดูหน่อยนำเที่ยวหน่อยเร็วๆไกด์หน่อยโอ้โหไกด์นำเที่ยว
ที่ใหญ่ที่สุดนะครับและองค์จำลองที่ใหญ่ที่สุดนะพี่ป้าน้าอาขึ้นไปกราบไหว้ได้เช่นกันจ้ะนะในองค์จำลองนะครับนะเขาจะมีที่ยืนนะครับและเพื่อให้เอาหน้าผากพี่ป้าน้าอาไปแตะฝ่ามือนี้นะนะขอบคุณและขอบใจน้องทั้งสองนะครับนะ
เออไม่พาเที่ยวเลย วันนี้เฟิร์สกับเกตเฟิร์สกับเกตจะพา นำเที่ยวกัน นำเที่ยวกันนำเที่ยวกัน ไปทางนั้นเหรอ
น้องสาวน้องชายที่มาช่วยเจ้าหน้าที่นะครับนะ
เหรอ โอ้โห
แรง บุญไปตรงนี้ครับสาธุจ้ะเนาะ
สวนหย่อม
นะ
สวนหย่อมสวยงามมากๆเลยสวนหย่อม
ก็ ขอให้ให้ฟังเนาะนะขอให้ท่านทุกคนจากวันนี้ไปมีเรื่องที่ดีนะครับ
สวนหย่อมสวยงามมากๆเลย
มาใหม่นะครับถอดรองเท้า
ไปเลยนำเที่ยวหน่อยนำเที่ยวหน่อย
ต่อแถวตรงนี้นะนะเพื่อกราบไหว้ปู่มีนาพานครูนะครับนะเป็นที่แรกและการ
ฮะ อยู่ห้องไหนเอ่ย อยู่ห้องไหนอ่ะ
นะตรงได้นะจ๊ะ นะใครที่ไหว้ปู่นะครับเดินผ่านแล้วจะได้พานวางตรงนี้นะครับเพราะว่าในนะครับ
หืม ไหน โอ้ยน้ำแดงเยอะแยะเลย
นะการขอพรเราจะจุดธูปขอพรด้านหน้านะครับนะแล้วเอาของออกจากพานถวายปู่เราจะเดินผ่านไม่ย้อนกลับคืนนะครับนะบางท่าน
อ๋อโน่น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 อยู่ทางด้านโน้นทางด้านโน้นเห็นละ
นะ เข้าไปในปู่ไปนั่งขอพรอีกไม่ใช่จ้ะนะเพื่อให้ลงนั้นก็คือธูปจะได้ไม่ต้องมาจี้กันเวลาท่านเดินเนาะไม่สวนทางจ้ะเข้าฝั่งโน้นออกฝั่งนี้นะจ๊ะเออสตางค์ใส่ตู้ลงชื่อแล้วก็รับพานต่อแถว
ไม่เข้าก็ได้ อ๋ออยู่นู่น นะครับ นี่อยู่ทางด้านโน้น เดี๋ยวเราเดินอ้อมมาทางนี้ได้ไหม เดินอ้อมมาทางนี้ได้ไหม เข้า เข้าแล้วก็ออกทางเดิมเหรอ
ครับตรงนี้จ้ะนะขอบพระคุณมากครับนะต่อแถวยาวลงไปตรงนี้นะจ๊ะ
อ๋อ โดน้ำแดงครับโอ้โห
นะเพราะว่าถ้าต่อแถวขวางท่านจะเดินลงไปปักธูปด้านล่าง
โรงงานมาโรงงานทั้งโรงงานมาอยู่นี่เลยเนี่ย
นะครับนะ เรียนเชิญจากน้ำใหม่นะครับต่อแถวตรงนี้นะจ๊ะขอบพระคุณมากนะครับนะ
โอ้โห น้ำแดงละลานตาเลย น้ำแดงละลานตาเลย นี่นี่เดี๋ยวเราไปชมกันหน่อย นี่ ขอพรกุมารทองเจ้าสัว แห่ง ขอพรเจ้าสัว โอ้โห
ขายจะมีน้ำแดงอยู่
น้ำแดงทั้งโรงงานอยู่ที่นี่เลย
ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปได้นะครับถ่ายวิดีโอนะครับสั้นๆได้นะครับห้ามไลฟ์สดนะครับห้ามวิดีโอคอลนะครับ
อืม
เชิญเลยนะครับบูชาพานให้เรียบร้อยนะครับก่อนเข้ามาหาน้องนะครับ ถ้าเราไม่บูชาพานนะครับก็ยกมือไหว้ด้านล่างนะครับถ่ายรูปนะครับด้านล่างนะครับเราก็เดินออกไปนะครับ ถ้าจะขึ้นไปหาน้องนะครับต้องบูชาพานให้เรียบร้อยนะครับ เรามาด้วยกันนะครับสี่คนห้าคนนะครับก็บูชาหนึ่งพานนะครับ ถ่ายรูปก็เรียบร้อยนะครับลงเก็บของให้เรียบร้อยนะครับเพื่อลงมานะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับวางเลยนะครับน้ำแดงน้องครับสองข้างครับ วางเลยนะครับเพราะว่าเราบอกกล่าวเรียบร้อยแล้ว ถ้าต่างคนต่างคนนะครับขึ้นไปยืนนะครับบอกน้องอีกทีนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับติดทันทีเลยนะครับยาวเลยนะครับแถวนะครับ
นี่นะครับมาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับมาไหว้แล้วได้รับโชคเรียบร้อย <laughs> ได้รับโชคเรียบร้อยก็
ขึ้นไปแล้ววางเลยนะครับน้ำแดงวางเลยนะครับพวงมาลัยครับคนนะครับก็บูชาพานเดียวได้นะครับเวลาเดินขึ้นก็บอก
มาไหว้เลย นะครับ
เจ้าหน้าที่เราแจ้งเจ้าหน้าที่เรานะครับ
ก็เดี๋ยวชมประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าคนเยอะแยะเลยคนเยอะแยะมา มาไหว้นะครับมาไหว้น้ำแดงกันเยอะแยะคนที่ขอขอพรขอโชคสำเร็จก็เดินทางมา ครับสำหรับเราก็ ก็ได้ โชคเหมือนกันแล้วก็เดินทางมากราบไหว้เหมือนกัน ครับแต่ได้เล็กๆน้อยๆ
น้ำแดงครับน้ำแดงผ่านวางไว้ที่โต๊ะนะครับ ผ่านวางที่โต๊ะเลยนะครับไม่ต้องถือลงมานะครับวางก็เลยนะครับ
โอ้คนมาเสี่ยงโชคทางนี้ โอ้โห อันนี้เป็นถ้ำ เป็นถ้ำเป็นถ้ำ
ดูจะวางให้เรียบร้อยนะครับเดินเข้ามานะครับ
อืม
บอกสาวเรียบร้อยนะครับ
ถ้ำเสี่ยงโชค โอ้โห นี่เลยท้าวเวสสุวรรณ เยอะมากๆนะครับเยอะมากๆและสวยมากๆสวยงามมากๆเลยครับเพื่อนๆโอ้โหนี่ สุดยอดสุดยอดเลย สวยงามมากๆต้องเดินทางมากราบไหว้นะครับเพื่อน มาไม่ไกลเดินทางชั่วโมงกว่าๆก็มาถึงแล้ว สวยงามมากมาเที่ยวชม นะครับมาเที่ยวชมแล้วก็มากราบไหว้ด้วย ขอโชคขอพร อ่าขอโชคขอลาภแล้วก็ ทุกคนได้ โชคได้ลาภก็พากัน นำน้ำแดงมาถวาย มากมายเลยนะครับเพื่อน โอ้เป็นถ้ำเป็นอุโมงค์ นี่ถ้ำอุโมงค์เดินลอดมา ปั๊บนี่เลย
เชิญเลยนะครับสำหรับที่เดินทางไปถึงกระสมจีนได้นะครับผมกลับเรียนเชิญนะครับ
น้ำแดงล้วน
ท่านก่อนก่อนนะครับที่ตามไปช่วยนะครับ
ๆนี่เลย เป็นน้ำแดงล้วนๆทั้งโรงงานเลย
เพื่อไปบูชานะครับผ่านฟักทองนะครับธูปมงคลนะครับ ผ่านละร้อยบาทนะครับ กลับเรียนเชิญเลยนะครับ
ค่าภาษีสามร้อยบาทต่อหนึ่งท่านนะครับนะ นะครับผู้ใหญ่ที่จะโปรดได้นะครับพิธีอย่างพอเพียงนะครับท่านนะ
ปักธูปให้เรียบร้อยนะครับเราธูปขึ้นมาด้านบนนะครับ เดี๋ยวธูปมันจะถูกกันนะครับปักธูปให้เรียบร้อยนะครับค่อยเดินขึ้นมาถวายนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ เฟิร์สขอโชคให้หน่อยโอ้โห รถจอดเต็มเลยเฟิร์สดูนี่คนเขามีโชคเขาซื้อของเล่นมาถวาย
เดี๋ยวหนูจะซื้อรถจักรยานมาถวาย
อืม โอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฟิร์สบอกเดี๋ยวจะซื้อรถจักรยานนะซื้อรถของเล่นมาถวายเนาะ
นี่อันเอออันนั้นแหละหยิบมาให้แม่ดูด้วย
เออ เอาเอาเสียงโชคให้พ่อเฮงๆรวย
ไหนเลขอะไรดูก่อน
ๆไหนดูกันเอามาดูกัน ไหนตัวอะไร
ไม่มีอะไรเลย
ฮะ
ไหนดูหน่อย
ไหน
ไม่มี
เอ้าไม่มีอะไรก็จูนนะเดี๋ยว
เออไม่มีเอาใหม่
เออเอาเอาไหมไหม คนๆกันคนๆกัน
พ่อเดี๋ยวเรา
เออ คนๆกันเฮ้ยโย เลขอะไรนี่ไหน
ไหน เก้า
ไหนดูดีๆเอามาดูหน่อยเอามาดูหน่อย
หนึ่งหนึ่ง
นี่เลขเก้าหรือเลขอะไรเลขเก้าเนาะเออโอเคเก้าเอาเอาลงไปคน
เก้าไป
คนหน่อย ตุ้งลิงตุ้งลิงก่อนอ่าอาดอาด เอา
เปิด
เฮ้ย อะไรอ่ะ ไหน
ไหน
ไหนเอามาดูไหน อ่าสี่
อืม
อ่าหมุนหมุนอีกอันหนึ่งเอาอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง
สาม
ไหน สามโอเค โอเควางลงเอาเกต ตาเกตแล้ว
ไป
ตาเกตแล้ว อ่าตาเกตแล้ว เอาโอ้ได้มาเลยสองอันเลยไหนไหนพ่อดูที ไหนพอเลยสองอัน อันนี้เลขอะไรเนี่ยมองไม่เห็นเลยเนี่ย อืม ไหน
เลขอันนั่นเลย
โอ้อันนี้ไม่เอามองไม่เห็นแล้วลูกไป พอแล้วมา ตัวเลขไม่เห็นแล้ว ได้แล้วได้แล้ว อืม อืม ไป อืมจุดพลุตุ้มเลยเมื่อกี้ จุดพลุ
เจอเลยนะครับ
จุดพลุถวาย
พวงมาลัยที่แก่น้องนะครับสองข้างเลยนะครับ
น้ำแดง
พานวางที่โต๊ะเลยนะครับพานวางที่โต๊ะนะครับ
โอ้โห น้ำแดงเยอะแยะเอาไปทำอะไรได้เนี่ย ต้องเอาไปบริจาคเนาะ
นะเร็วนี้นะครับเก้าโมงนะนะไปที่เลยนะครับนะก็บอกว่าถวายข้าวสารได้กระสอบละหนึ่งร้อยบาทนะครับนะ คนละนะครับว่าเราอยู่นี่นะใครไม่พิธีนะครับจะเข้ามาก่อนก็ต้องมาก่อนจ่ายนะครับเก้าโมงนะ
อืม โน่นโน่นก็จุดพลุ
นะเลื่อนเก้าโมงนะครับตอนนี้ที่ยังไม่ได้ขึ้นมาเพราะว่าเจ้าหน้าที่จัดเก้าอี้นะครับนะจัดพื้นที่นะครับไว้ให้พี่ป้าน้าอานั่ง
จุดพลุในในโน่นควันขึ้นอยู่นะ <laughs> เออ เข้าท่าดีอ่ะ อ๋อ
เพื่อร่วมทำพิธีนะครับสำหรับวันอาทิตย์มันเป็นพิธีใหญ่นะครับนะสี่พิธีนะเราก็เลยต้องจัดเก้าอี้แล้วก็เลยบอกว่าใครที่จะขึ้นมา
โอ้โห จุด จุดพลุอยู่ในถ้ำเลยนะ
บูชา
เสียงไม่ออกมาข้างนอก
นะครับนะวัตถุมงคลก็เรียนเชิญจ้ะแต่ถ้ามาใหม่กราบ
นี่คือรอยพระพุทธบาทนี่ใครมีเหรียญก็เอาใส่
ก่อนแล้วก็รอด้านล่างนะครับนะ ไปขอโชคกับน้องกุมารนะครับอยู่ด้านล่างก่อนให้เรียบร้อยจ้ะ
รอยพระพุทธบาท
นะครับเนาะก็เลยเรียนเชิญนะครับนะประกาศย้ำๆนะครับว่าวันนี้
อันนี้ก็เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวง
นะครับท่านใดที่จะทำพิธีนะครับนะครับนะนะเก้าโมงนะขึ้นมาด้านบนนะครับศาลาพระเช้านะครับตอนนี้นะครับนะท่านกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็ทานข้าวให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะเพราะในการทำพิธีนะครับนะท่านอาจารย์
นะครับ ก็วันนี้พ่อหอย Channel ก็พาเพื่อนๆมาชมอาสมฤาษี นะครับเพื่อนๆอาสมฤาษีปู่ฤาษี นะ อำเภอบางไทรใช่ไหม
ที่ นะท่านก็บอกให้ทำนะครับสำหรับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เพื่อนตรงเนี้ย
ใครที่มาใหม่นะครับมาแล้วก็เรียนเชิญจาก
กุมารทองเจ้าสัว
เข้ามาด้านบนศาลา
เจ้าสัวเฮงหรืออาสมฤาษีเณรนะครับเพื่อนๆ
นะครับนะ แต่ ว่าตรงนี้ ทำพิธี
ก็
และการเข้าวัตถุมงคลด้านล่างตรงนี้
ปักหมุดมานะครับเดินทางมาง่ายๆเองนะครับ
นะพิธีวันนี้นะครับที่จะทำสี่พิธีก็ด้านบนศาลาด้วยนะครับที่มองเห็นท้าวเอราวัณนะตรงนี้นะครับนะ
ก็เป็นเขต จังหวัด นครศรีอยุธยานะครับเพื่อนๆเขตจังหวัด
เชิญจากพี่ป้านามาแล้วนะครับนะ
ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวนะครับเพื่อนๆสั้นๆหน่อยพาเดินชมโดยรอบโดยปริมาณแล้วก็
แรก
ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหากใครต้องการเดินทางมาก็ ปักหมุดมานะครับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดก็
เชิญจ้านะครับแล้วต่อแถวขึ้นมาเลยนะครับนะ
ชมคลิปแล้วก็อยากจะมาก็เดินทางมาได้ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนนะ
ใครที่จะร่วมพิธีนะครับก็จะถือว่าบูชาพานบุญช่วยกันนะครับวันนี้
สำหรับคลิปนี้ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
นะมีสี่พิธีนะครับผมนะ